อ่ะมาวันนี้เนี่ยมาว่ากันด้วยเรื่องที่ว่าวินิซิอุสเนี่ยฟอร์มตกหรือเปล่านะครับสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่การมาของคิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับส่งผลต่อฟอร์มของวินิซิอุสหรือเปล่าในเกมล่าสุดเนี่ยที่ลาลิกาสเปนของเรอัลมาดริดที่ได้ลงเล่นเนี่ย วินิซิอุสเนี่ยก็ได้มีการพลาดจุดโทษแล้วก็ ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะโชว์ฟอร์มเก่งไม่ค่อยออกนะครับสำหรับวินิซิอุสแล้ว คือโดยภาพรวมฟอร์มของวินิซิอุสในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าในลาลิกาสเปนเนี่ยเขาก็ยังยิงยังแอสซิสต์อะไรอยู่ต่อเนื่องนะครับแต่ด้วยการที่ปีนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ยได้มาร่วมทีมกับเรอัลมาดริดเนี่ยการยิงประตูเนี่ยมันจะไปหนักทางของเอ็มบัปเป้ซะมากกว่าและก็ดูเหมือนว่าการยิงประตูเนี่ยค่าเฉลี่ยมันก็จะแบ่งๆกันออกไปไม่ว่าจะเป็นโรดิโก้เอ็มบัปเป้หรือว่าทางของจูดเบลลิงแฮมนะครับวินิซิอุสเนี่ยก็ยังมีประตูนะครับแต่ว่า หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมีมาคอมเมนต์ผมเห็นว่าวินิซิอุสในปีนี้เนี่ยไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดหรือว่า ทำผลงานได้ดีเหมือนปีที่แล้วอ่ะ วันนี้เนี่ยเราก็มาดูภาพรวมกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยวินิซิอุสเนี่ยฟอร์มตกหรือเปล่านะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังมองว่าเขายังมีคุณภาพและก็สามารถรักษามาตรฐานในตัวเขาได้แน่นอนว่าในปีที่แล้วเนี่ยวินิซิอุสเนี่ยเป็นว่าที่บัลลงดอร์เลยนะครับและก็ถึงแม้ว่าเขาจะติดที่2มาเนี่ยมันก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยผิดหวังพอสมควรเรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจเขาพอสมควรนะครับก็ทำให้ปีนี้เนี่ยทำให้วินิซิอุสเนี่ยโชว์ฟอร์มเก่งได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับผมและก็ส่วนหนึ่งด้วยก็คือการมาของเอ็มบัปเป้ก็ ประตูเนี่ยเรารู้เลยว่าเอ็มบัปเป้ในปีนี้เนี่ยโอ้โหยิงทำลายสถิติโรนัลโดไปแล้วนะครับแต่ว่าวินิซิอุสในปีนี้เนี่ยการทำประตูเนี่ยมันน้อยลงถามว่ามันน้อยลงจริงไหมถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ยิงประมาณนี้นะครับ 10-20 ประตูในปีนี้เนี่ยก็10ประตูกว่าแล้วซึ่งมันไม่ได้น่าเกลียดเลยแต่ว่าหลายคนเนี่ยไปวิจารณ์ตัวของวินิซิอุสว่าเฮ้ยในปีนี้เนี่ยเขาเล่นไม่ค่อยดีถามว่าเรื่องหนักหน่วงของวินิซิอุสเนี่ยทำอะไรก็ตกเป็นเป้านะครับไม่ว่าจะเป็นการเหยียดเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยคือในฐานะของการเป็นคนนะครับแล้วก็นักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปบูลลี่อะไรเขาขนาดนั้นแล้วก็เห็นใจนะครับ ถึงแม้ว่า วินิซิอุสเนี่ยจะฟอร์มตกแล้วก็มีข่าวว่า อยากจะปล่อยไหมผมมีเพื่อนเป็นแฟนเรอัลมาดริดนะครับเขาก็เริ่มที่จะส่ายหัวกับวินิซิอุสแล้วในปีที่ ในเกมไหนดีกว่าที่เขาเล่นดีเนี่ยก็ดีแบบว่าใจหายเลยแต่วันไหนที่เขาเล่นไม่ออกเนี่ยก็เล่นไม่ออกเลยนะครับอ่ะและในปีนี้เนี่ยแฟนมาดริดก็เริ่มจะเห็นแล้วว่าการที่เอ็มบัปเป้มาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นตัวแบกของทีมได้มากกว่าและ ตัวของวินิซิอุสเนี่ยก็มีทีมของซาอุดิอาระเบียพร้อมที่อยากจะยื่นซื้อวินิซิอุสที่ราคา200ล้านปอนด์นะครับซึ่งสูงมากแทบจะเป็นทำลายสถิติรองจากเนย์มาร์เลยถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริง ตรงนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าถ้าแฟนเรอัลมาดริดเนี่ย เห็นด้วยกับการปล่อยวินิซิอุสไปแล้วเอาเงินก้อนโตมาแล้วก็ทำทีมในการที่มีเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็น กำลังสำคัญหรือว่าเป็นศูนย์กลางของการทำประตูเนี่ยตรงนี้เนี่ยโอเคกันไหม อ่ะกับการที่ปล่อยวินิซิอุสออกไปกับอายุราวๆ23 24ประมาณนี้แล้วก็หรือว่าย่าง25แล้วนะก็ไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าปล่อยได้จริงเนี่ยแฟนมาดริดคิดยังไง20 ล้าน เฮ้ย200 ล้านยูโรนะสูงมากสำหรับค่าตัวของวินิซิอุสแต่ต้องดูว่าเจ้าตัวอยากจะไปไหมเพราะว่า สโมสรอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณได้เล่นเป็นตัวจริงแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมแล้ว แล้วก็ จริงๆแล้วสโมสรอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยมันเป็นจุดสูงสุดของนักเตะหลายๆคนแล้วแล้วก็วินิซิอุสเนี่ย ก็ปลุกปั้นตัวเองขึ้นมาตั้งแต่เป็นดาวรุ่งเลยจนมาเป็นกำลังหลักของทีมแล้วก็ใส่เบอร์7ที่เป็น เครื่องหมายการค้าของเรอัลมาดริดนะครับต่อจากโรนัลโดเลย แล้วถ้าสมมติว่า เจ้าตัวเนี่ย ผมมองว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้อยากย้ายออกไปเรอัลมาดริดนะครับแต่ก็ต้องดูบอร์ดบริหาร ก็หลายฝ่ายก็มองว่าวินิซิอุสเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายเขาเป็นกำลังหลักของทีมและก็เป็นคนสำคัญของทีมอยู่ตลอดแต่ว่าในโลกฟุตบอลเนี่ยก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับกับการมาของคีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยก็ทำให้แฟนบอลหลายคนเริ่มมีความคิดแล้วว่าการที่ปล่อยวินิซิอุสไปแล้วก็ทำทีมให้เป็นทีมที่มีเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจเช่นกันกับการได้เงินก้อนโตมา ซื้อนักเตะคนใหม่อ่ะตรงนี้เนี่ยคิดเห็นกันยังไงนะครับถ้าสมมติว่าบอร์ดบริหารเนี่ยเห็นว่าอยากจะปล่อยวินิซิอุส ในราคา200ล้านปอนด์ให้กับซาอุดิอาระเบียไปแล้วก็เอาเอ็มบัปเป้มาเป็นแกนหลักในการสร้างทีมหรือว่าจะเก็บไว้ทั้งคู่แล้วก็ทำแบบนี้กันต่อไปก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า วินิซิอุสเนี่ยฟอร์มตกจริงไหมในปีนี้หรือว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ในมาตรฐานนี้แต่ว่าแค่ว่าการมาของเอ็มบัปเป้มันโดดเด่นเกินไปเลยทำให้วินิซิอุสเนี่ย ดูธรรมดาไปก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ